สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมอ่า แนะนำนะครับผมวิธีการอ่า เตรียมอะไหล่นะครับสำหรับอ่านักเตะที่จะมาให้แลกคนต่อไปนะครับว่า week ที่ สาม ก็จะเป็นกุลิตนะครับผม week ที่ สี่ ก็จะเป็นอ่า คาร์ลอสนะครับผมโรบิโตคาร์ลอสนะยังมีผมด้วยนะตอนนั้นนะ <laughs> ก็คืออ่า ผมมองนะในผมมองนะ ประมาณว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะมาจริงไหมมันเป็นเพียงการคาดการณ์นะแต่ถ้าเกิดมาจริงๆเราก็เตรียมไว้นะ ส่วนอ่าเจซินโยนี่ มาแล้วนะครับผมก็จะเป็นนักเตะบราซิลนะ ผมว่ากุลิปนี่น่าจะมาในนามของนักเตะอ่า เขาเรียกอะไรนักเตะ อิตาลีนะลีกอิตาลีนะของ เอ ซี มิลานนะครับส่วนคาร์ลอสก็น่าจะมาในนามมาดริดแหละนะครับผมเกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะมาดริดเป็นหลักนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นเจซินโยมานะคือขั้นแรกนะเราจะเอาเขาเรียกอะไร เราจะเอาเจซินโยนี่แหละเป็นหลักนะครับผมตั้งนะในการหา item นะก็คือเราจะหา item ของเจซินโยนะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมก็คือเราจะมาเตรียมไว้นะแต่ว่าเราไม่ได้แลกเจซินโยหรอกนะ อ่าอันแรกที่ต้องเตรียมนะก็คืออ่านักเตะนะครับผมเจ็ดสิบบวกนะสิบเอ็ดตัวนะครับผมที่เราต้องเตรียมไว้นะเงื่อนไขสำหรับ part แรกนะครับผม ต่อไปนะครับผม part ที่สองนะครับก็คือจะเป็นนักเตะอ่าลาลาลิก้านะเจซินโยเนาะแต่ว่าถ้าจะเป็นกุลิปนะเราก็แค่แปลงง่ายๆเลยเราต้องเตรียมนักเตะของอิตาลีไว้นะเซเรียอานะครับผม ครับผมสองตัวนะเจ็ดแปดนะครับผมแล้วก็เจ็ดแปดอีกสามตัวนะครับแล้วก็เจ็ดสิบห้านะ หกตัวนะครับ แพ็คที่สามนะครับผมนักเตะแปดสิบสี่ up นะหกตัวแล้วก็แปดสิบสาม up ห้าตัวนะครับผม ต่อไปนะครับผมแพ็คที่สี่นะครับผมของเขาจะเป็นนักเตะบราซิลนะถ้าเราจะเตรียมกุลิปนะเราต้องเตรียมนักเตะเนเธอร์แลนด์ไว้หนึ่งตัวนะคือแปดเจ็ดนะครับผมต่อไปนักเตะลาลิก้านะครับผม อ่า ลิกเอิงนะครับผมอันนี้ลิกเอิงนะแสดงว่ามันไม่ได้จำมันไม่มันไม่ได้ไอจำกัดของลีกนะเมื่อกี้ตัวตัวที่แล้วมันเป็นลีกไอลาลิก้าใช่ไหมตัวนี้เป็นลีกเอิงใช่ไหมเราก็เตรียมทั้งลีกเอิงลีกลาลิก้าไว้เลยนะแปดเจ็ดหนึ่งตัวนะครับผมต่อไปนะครับผมนักเตะแปดสิบสี่นะครับสี่ตัวและตามด้วยนักเตะแปดสิบสองนะครับผมห้าตัวนะข้างล่างเห็นไหมมีเล็กๆนะ ต่อไปนะครับผมแพ็คที่ห้านะครับผมนักเตะนะครับอ่าแปดแปดขึ้นนะครับผมสามตัวแล้วก็กองหน้านะถ้าของเจซินโยนะมันเป็นตำแหน่งกองหน้าใช่ไหมตำแหน่งต่อไปก็จะเป็นกองกลางก็คือกุลิปนะครับผมถ้าเป็นโรเบโตคาร์ลอสก็จะเป็นกองหลังนะให้เราเตรียมไว้นะก็คือถ้าคุณเตรียมกุลิปไว้ก็คือจะเป็นกองกลางสี่ตัวนะครับผมและตามด้วยนักเตะแปดสิบสี่ สี่ตัวนะ คือเตรียมความพร้อมไว้นะ ต่อไปครับของเจซินโยจะเป็นนักเตะบราซิล แปดเก้า นะครับผม ถ้าเกิดเป็นคาร์ลอสก็บราซิล แต่ว่าถ้าเป็นกุลลิปนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ ให้หานักเตะเนเธอร์แลนด์ แปดเก้า ไว้รอนะครับ ส่วนนักเตะอีกต่อไปก็คือจะเป็น แปดแปด ขึ้น สอง ตัว แล้วก็ตามด้วยกองกลางนะของกุลิปนะ ถ้าของแจเป็นกองหน้า ถ้าเป็นของคาร์ลอสจะเป็นกองหลัง ของกุลิปจะเป็นกองกลางนะ แปดสี่ แปดสิบหก สี่ตัวนะครับผม แล้วก็จะมีข้างล่างอีกนะ ก็จะเป็น แปดสิบสาม อีก สี่ ตัวนะครับผม ต่อไปครับนักเตะ แปดสิบเก้า สี่ ตัวนะ แล้วตามด้วยนักเตะ แปดสิบเจ็ด เจ็ด ตัวนะครับผม ของแพ็คที่ เจ็ด นะ แพ็คสุดท้ายนะครับผมนักเตะ เก้าสิบสอง นะ หนึ่ง ตัวนะ แล้วก็ เก้าสิบสอง ตัว ขออภัย เก้าสิบสอง สอง ตัว เก้าสิบสอง ตัว แล้วก็นักเตะ แปดสิบเจ็ด เจ็ด ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปกัน โอเค week ที่สามนะ กุลลิปนะครับผมที่ต้องเตรียมนะ ก็คืออันนี้คือเอาของอ่าเจซินโยมาแล้วดัดแปลงนะครับผมก็คือ เก้าสอง สอง ตัวนะครับ เก้าสิบสอง ตัว แปดเก้า สี่ ตัวนะ แปดเก้า เนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้วก็ แปดแปด สิบสอง ตัวนะครับ ตามด้วย แปดเจ็ด เจ็ด ตัว แปดหก กองกลาง แปด ตัวนะครับ แล้วก็ แปดเจ็ด นะ นักเตะเนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ตัว แล้วก็จะเป็นอ่า ลีกอิตาลีนะ แปดเจ็ด ลีกอิตาลี หนึ่ง ตัว แล้วก็มี แปด แปดสี่ สิบสี่ ตัว แปดสาม เก้า ตัว แปดสอง ห้า ตัว แล้วตามด้วย เจ็ดสิบแปด สอง ตัว ลีกอิตาลี แต่ไม่แน่เนอะไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นลีกอิตาลีหรือว่าลีกเอิงนะ เตรียมไว้ทุกลีกก็ดีนะ ตัวละอย่างละสองตัวนะ ลีกอังกฤษอย่างเงี้ย เตรียมไว้ก็ดี ส่วน เจ็ดสิบแปด สาม ตัวนะครับ ตามด้วย เจ็ดสิบห้า นะ หก ตัว เจ็ดสิบ นะครับ สิบเอ็ด ตัวนะ ขั้นต่ำที่ต้องเตรียมไว้นะ คือ เจ็ดสิบ เอ็ม นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอะไรเลยนะ ต้องเตรียมไว้ เจ็ดสิบ เอ็ม ต่อหนึ่งตัวนะ ที่จะแลกเนี่ย กุลิป เจซินโย หรือว่าจะเป็น อ่า อ่า คาร์ลอสนะ ลูปิโต คาร์ลอสนะ ตอนนี้นะ ก็คือต้องเตรียมไว้ประมาณเท่านี้นะครับผม แนะนำนะครับ ก็คือใครนะที่จะเก็บทั้งสามตัวก็คือเตรียมไว้เลยนะ ตัวละ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการแนะนำอะไรวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ